องค์ชายที่เดินทางมาถึงแล้วเสด็จเข้าท้องพระโรงเลย
เสียงเป็น
เฮ ว
โคกมาแล้วน้องเอ้ย
เฮวเฮวเฮวเฮ
เอา
ว
พากันถอยก่อนลูกหลาน ถอยมาตั้งก่อนเร็ว
น้องๆมาพี่มาพี่พี่
จากนั้นพี่น้องเอ๋ย
มาทั้งพี่มาทั้งพี่
ถอยก่อนลูกหลานถอยก่อน
ได้ไหลลังเข้าเมืองสามน
สีไพ่
สีไพ่มาทั้งพี่ลูกหลา
นั่นถอยก่อนเร็วถอยก่อน
แตกยาวๆ
อย่าไปลิกลิกยุนั่น
สาวสนมใหญ่หน่อย
เฮว
พากันหาคู่หรือไทย
เฮวเฮวเฮวเฮ ว
องค์ชายเดินทางเขาถึงทองพระลงแล้วน้อง
มาที่บ้านลูกมาที่บ้าน มาทางนี้ลูกหลา
ถอยก่อนลูกถอยก่อน
เขายั่วลูกไหมคะ
ไว้ยศไว้เกียรติศักดิ์ศรีของเจ้าของถอยซะก่อน
ไอ้หนุ่มเล็กแก่จัดการ
เพิ่งรู้เลยว่าลูกสาวคนใดแม่มัน
เจ้านั่นละ เฮ้ย พระองค์ระวังนะเพคะ
แน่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 
เอาเฮ้ยคุณบุญเวอร์
เฮ้ย ไปสักก่อน มาสำรวมกิริยามารยาทเดี๋ยวแล้วจับเล่นเลยเนี่ย
ใคร
องค์ชายเมืองนี่สงสัยเสียเสร็จแล้วน้องเนาะ
ใคร
บ่ได้เสียเสียไปค่ะ
เป็นยังไง
องค์ชายองค์นี้นะหม่อมฉันคุ้นๆหน้าไปค่ะพระองค์
อืม
เหมือนจะเคยเห็นอยู่ที่ไหนนี่ไปคะ
อยู่ใส่ละน้อง
เคยเห็นอยู่ยูทูบ อ่ะ มาถึงสถานที่ท่องพระโลงแห่งนี้แล้ว
เออ
องค์ชายทั้งหมดแถวตรง
โอ้ยห้าเมื่อย
อมาตย์เวอร์
ทั้งหมดตามราชโองการของพ่อพญาสามน มือนี้เป็นมือวัดทวนเจ็ดที่พ่อพญาสามนเสียพระธิดาทั้งเจ็ดพระนางเรียกเนี่ยคู่
โอ้ยเลือกห้ามึงเรียกกัน
แล้วก็จะเป็นการอภิเษกสมรสครั้งยิ่งใหญ่ไปในโตทันทีเลยเราซึ่งเป็นอมาตย์ป้ายขัวผู้เข้มแฉก
โอ้ยกูขี้เดียดท่าเข้มแข็ง
ขอกล่าวพิธีเปิดงานนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นวินาทีใต้โปน
ต้นไป
ต้นไป
แม่นละพระเจ้าค่ะ
สาในเรื่องหัว
ตื่นเต้น
พี่น้องเอ๋ย
มาริวันฉันทนาลูก
หลังจาก
เพคะ
พิธีกรกล่าวเปิดงาน
แม่ละตื่นเต้นแม่เหลือเกินไปเลือกเลยไปเลือกเลยลูกหลา
ขอพระทัยเพคะเสด็จแม่ปะ
จากนั้น ความสื่นหรือไทยของพระธิดาทั้งเจ็ด
ลูกขออนุญาตเลือกเลยนะเพคะ
มาคนในเรือของคนนั้น
ของพญาสามน
แง่งงแงงมาตั้งแต่
สีไพ่สีสุดาลูกหลา
ต่างก็ดีอกดีใจ
ไปเลือกเลยลูกหลาเด้อ
เข้าสู่พิธีการ
จันทุดานภาไลลูก
เลือกคู่ครอง
รจนาเบิ่งดีๆเด้อ ฉันทนานี่ก็เหมาะสมไหมคะพระองค์
พูดเหมาะสมนะน้องเนาะ
เหมาะสมไหมคะ
แล้วพูดในความเหมาะสมก็ดีจริงนะ
สีสุดา ก็เหมาะสมเพคะ
พี่น้องเอ๋ยบ้านนั้นเป็นเลิกแล้วเจ็ดพระนั่งเสเลือกคู่ ไผเด้เนาะสิมีบุญเข้าความสอน
สีไพ่นี่ก็เหมาะสมไหมคะ
ลูกสาวเจ้าพ่อพญ
นี่ก็เหมาะสม
พระองค์
า
กันดีเนาะ
ลูกชอบผู้ชายหวานๆเพคะ
เจ็ดพระนั่งหมายตาไว้
นี่